เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็นนิสสันครับนิสสันprimera รถปี 97 นะครับคันนี้ขายกันถูกๆเพียง 20,000 บาทเท่านั้นเองเจ้าของเปิดราคามาแค่ 20,000 บาท นะครับเครื่องดีนะครับ แต่เกียร์ถอยพังนะครับ เจ้าของแจ้งไว้เรียบร้อยครับเอาไว้ ซ่อมเกียร์ใช้หรืออยากไว้เป็นอะไหล่ก็ได้ครับ 20,000 บาท เปิดราคาไว้ 20,000 ครับ ขับได้ครับแต่ถอยไม่ได้ทะเบียนขาด1ปีพิกัดดูรถอยู่จังหวัดราชบุรีครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบาะยังสภาพดีอยู่เลย ภาษี 65 ภาษีขาด1ปี เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ